เนี่ยคนไข้ก็จะมีความกังวลมากนะคะว่าดมยาสลบแล้วก็จะฟื้นไหมค่ะ
สำหรับคำตอบของคำถามนี้จะต้องบอกเลยว่าตื่นแน่นอนในทุกเคสนะคะ
สวัสดีค่ะหมอฝนนะคะ
สวัสดีค่ะหมอปาล์มดมยานะคะ อันนี้เป็นคำถามหลักเลยนะคะ คนไข้กังวลว่าได้เข้ามารับการดมยาสลบแล้วเขาจะตื่นหรือเปล่านะคะสำหรับคำตอบของคำถามนี้จะต้องบอกเลยว่าตื่นแน่นอนในทุกเคสนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ อุปกรณ์แล้วก็ยาต่างๆของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์มีความพร้อมครบถ้วนและได้มาตรฐาน
อย่างนี้คนไข้ก็คือสบายใจได้เลยใช่ไหมคะหมอปาล์มที่จะเข้ารับการผ่าตัดที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์
ใช่ค่ะ สบายใจได้เลยการดมยาสลบมีความปลอดภัยแน่นอนค่ะ
ก็การคลื่นไส้อาเจียนหลังการผ่าตัดนะคะไม่ใช่การแพ้ยาดมสลบนะคะแต่เป็นภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้นได้ในผู้ป่วยบางรายนะคะโดยเฉพาะผู้ป่วยที่เป็นเพศหญิงอายุน้อยนะคะหรือว่ามีประวัติเมารถเมาเรือง่ายอยู่แล้วหรือว่าเข้ารับการผ่าตัดบางชนิดนะคะหมอปาล์มเช่นการผ่าตัดหูคอจมูกหรือการผ่าตัดแบบส่องกล้องนะคะโดยทางนี้นะคะผู้ป่วยไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าเทคนิคที่หมอเลือกใช้ยาที่หมอเลือกใช้แล้วก็ยาป้องกันการเกิดภาวะคลื่นไส้อาเจียนจะทำให้ลดโอกาสเกิดภาวะนี้ได้ค่ะหมอปาล์ม
ถ้าพูดถึงภาวะการแพ้ยาดมสลบหรือว่า malignant hyperthermia นะคะ เป็นความผิดปกติทางพันธุกรรมนะคะที่เกิดขึ้นได้ ซึ่งคนไข้ที่มีภาวะ malignant hyperthermia ค่ะ จะมีการตอบสนองต่อยาดมสลบและยาหย่อนกล้ามเนื้อบางชนิดที่แตกต่างไปจากคนปกติ
ค่ะ
ก็คือคนเหล่านี้เมื่อได้รับยาดมสลบจะมีอุณหภูมิร่างกายสูงขึ้น มีเลือดเป็นกรด มีหัวใจเต้นผิดจังหวะจนถึงทำให้เสียชีวิตได้เลยนะคะ แต่ว่าโชคดีที่ประเทศไทยของเราค่ะ มีอุบัติการณ์การเกิดโรคนี้ค่อนข้างน้อย 1 ต่อ 200,000 รายเลย แต่ว่ายังไงก็ตามถ้าเกิดว่าคนไข้ทราบว่าในครอบครัวตัวเองมีประวัติของการเกิดโรคแพ้ยาดมสลบ อันนี้เป็นประวัติสำคัญเลยนะคะ ที่คนไข้จะต้องแจ้งกับทางทีมดมยาให้รับทราบ เพราะเราจะได้มีการเตรียมอุปกรณ์เพื่อป้องกันการเกิดภาวะ malignant hyperthermia ค่ะ
แล้วก็ทางโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ค่ะมียาที่ใช้รักษาภาวะ malignant hyperthermia หรือว่ายาดมสลบค่ะพร้อมสำหรับการดูแลคนไข้ค่ะเพราะฉะนั้นคนไข้ไม่ต้องกังวลนะคะทุกการผ่าตัดนะคะหมอจะดูแลคนไข้อย่างเต็มที่คนไข้ทุกคนสบายใจได้ค่ะ